หกโมงเย็นวันนี้ค่ะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะคะ รายการพิเศษ ฉลอง ห้าสิบ ปีไทยทีวีสีช่อง สาม Infinity Happiness นะคะ Presented by Be Nice ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ จะเป็นวันสุดท้ายที่ช่อง สาม จะยุติการออกอากาศในระบบทีวีอนาล็อก ผ่านเครือข่ายอสมทค่ะ และจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่จะมีการใช้สถานที่ช่อง สาม หนองแขม ในการถ่ายทำรายการและละครต่างๆ ที่เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยรายการพิเศษฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Channel ทรี Infinity Happiness Presented by Be Nice นะคะ จะนำเอาบรรยากาศการเดินพรมแดงของผู้บริหาร ผู้จัดละคร นักแสดง ผู้ประกาศข่าว ก่อนที่ทั้งหมดนะคะ จะร่วมกันหวนรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่ช่อง สาม หนองแขม และแน่นอนค่ะ เรายังจะได้ฟังความรู้สึกนะคะ ของเหล่าลูกหม้อช่อง สาม รวมถึงการแสดงชุดพิเศษ สอง ชุดค่ะ จากซุปเปอร์สตาร์ช่อง สาม ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ รวมกันนะคะมากกว่า สองร้อย ชีวิตค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโชว์ที่จัดเต็มมากๆ นอกจากนี้นะคะ จะมีการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอประมวลความสำเร็จตลอด ห้าสิบ ปีของช่อง สาม ให้ได้ชมกันอีกด้วย ติดตามกันได้ค่ะ เวลา หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม วันนี้นะคะ เต็มอิ่มและประทับใจตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มแน่นอนละค่ะ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ช่อง สาม ของเราเนี่ยได้ผลิตนะคะ บุคลากรคุณภาพระดับวงการบันเทิงมากมาย ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยนะคะ ก็มีนักแสดงใหม่ๆเนี่ยนะคะ เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวกับเราค่ะ พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง กับการเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพวกเขา แล้วก็กลับมาติดตามอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ห้าสิบ ปีช่อง สาม นี้นะครับพลก็อยู่มา สี่ ปีเกือบจะ ห้า ปีแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อช่อง สาม นี้เป็นเปรียบเสมือนเป็นเป็นครอบครัวเลยนะครับ ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับพลให้โอกาสให้ทุก ๆ อย่างครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวช่อง สาม ครับผมก็อยากจะให้ช่อง สามเนี่ยห้าสิบ ปีเนี้ยก็อยากจะให้ช่อง สามเนี่ยอยู่กับคนไทยอย่างนี้ไปนาน ๆ ขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับที่ติดตามพลนะครับติดตามช่อง สาม ติดตามรีวิวบันเทิงมานะครับก็ยังไงก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในแสดงที่ข้ามผ่าน ห้าสิบ ปีกับช่อง สาม ด้วยกันครับถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ก็ตามครับผมขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะครับ เชื่อว่า ห้าสิบ ปีของช่อง สาม เนี่ยจะต้องมีแฟนๆทั้ง generation คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรวมไปถึงน้องๆยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่ดูพวกเรามาตลอดแล้วก็หวังว่าจะติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ปีนี้อยู่ช่องสามมาเป็นปีที่ปีที่สี่ค่ะ ก็รักช่องสามมากแล้วก็อยากให้ช่องสามยิ่งใหญ่แบบนี้ไปตลอดค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องสามมาตลอด ห้าสิบ ปี ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ ตั้งแต่แบบว่าก่อนเราจะเกิดมาซะอีกก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามและคอยเชียร์แล้วก็อยากจะให้อยู่กันไปแบบนี้ยาวๆ จนไปถึงร้อยปีหลายๆ ปีต่อไปเลยค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการอยู่ของช่อง สาม ครับ ขอบคุณช่อง สาม นะครับที่มอบโอกาสให้ผมได้มาทำงานที่นี่นะฮะแล้วก็ขอให้ช่อง สาม ผลิตผลงานดีๆอีกต่อไปแบบดีๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ภูมิใจมากๆที่ได้อยู่ในในวาระใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่องสามค่ะ ยังไงก็ขอให้ช่องสามนะคะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกหลายๆปีมีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีไปนานๆแล้วก็ผลิตละครคุณภาพรายการคุณภาพออกมาให้คนไทยทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้พี่ๆทีมงานทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องสามมาตลอดห้าสิบปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆในปีต่อๆไปนะคะ